อันน้อยๆน่ะมันคืออะไรกล้องเหรอ
ไหน
น่ะ น้อยๆน่ะ
อันนี้น้อยที่มันมีรูปไหมเหรอ
ใช่
นั่นแหละเขาก็เรียกกล้องหน้าเอาไว้ดูข้างหน้าอันอยู่ข้างหลังก็เรียกกล้องหลัง
แล้วกระจกอันใหญ่ๆตรงเนี้ยแล้วทำไมถึงต้องเอาไว้ตรงนี้ด้วยทำไมถึงต้องเอาไว้ตรงนี้เยอะจัง
เอาไว้แต่งหน้าไง
เอ้า
เอาไว้ให้กูแต่งหน้าสวย
จะทุบกระจกเลย
แต่พอทุบทำไมมาทุบกูก็ไม่มีกระจกไว้แต่งหน้าสิ
ต้องไปแต่งข้างหลังดิ
ไม่เอาจะแต่งตรงนี้
แต่งตรงนี้ก็ได้แต่ตรงกล้องเนี่ย
ไม่ได้อันนั้นเอาไว้คือไว้ดูข้างหน้าดูข้างหน้าเข้าใจบอก
ทำไมไม่ดูสองตรงนี้อะฮะมันไม่แต่งข้างหน้าตรงนี้อะฮะ
แต่งตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ยโทรศัพท์อะ
เอามันเล็ก มันเล็กค่ะ อันนี้มันก็ใหญ่
ทุบกระจกเลยทุบให้หมดไม่เหลือ
ได้โหดร้าย แต่ไฟเธอเป็นคนโหดร้ายแบบนี้
<laughs> พูดเล่นเลย
เห็นไหมโอเคไหม
ทำไมหนูเห็นหน้าหนูหน้าเดียวอะ
ให้เห็นหน้าครูไหมล่ะ
ไม่ให้เห็น
นั่นพอครูจะเอาใส่หน้าครูก็ไม่ให้ใส่ หล่อไหมเราอะหล่อไหม
หล่อ
โอ้จอด หล่อหล่อไหมหล่อบาดใจจังเลย
หล่อ หล่อที่สุดในโลก
ใคร
ไอ้ไฟ
จริงอะ
แจ้ง
มีผู้สาวยัง
ยัง
ว้ายคนหล่อต้องมีผู้สาวสิ
หนูยังไม่ได้พูดเลยหนูยังไม่ได้จับอันดาเลย
ใครคืออันดา
อันดาไง
อันดาไหน
เอาอันดานู่นนะกลับบ้านแล้ว
เอาไม่มีสองอันดานะอันดาตัวเล็กกับอันดาตัวใหญ่ อันดาไหน
อันดาตัวเล็ก
ฮะอันดาตัวเล็กเหรอ
ถ้าอันดาตัวเล็กต้องเป็นอันดาของตัวจริงถ้าเป็นอันดาตัวใหญ่ๆต้องเป็นของคุณครูพัตเตอร์ไง
อ๋ออันดาตัวใหญ่เป็นห้องของครูพัตเติ้ล
ใช่
อันดาตัวเล็กเป็นห้องของครูไหน
เอ้าแล้วครูแม่มุกไง
อ๋อครูแม่มุกแล้ว ของไฟไฟเป็นอันดาไหนล่ะ
ต้องเป็นอันดาตัวเล็กๆไง
อ๋อชอบคนตัวเล็กๆเหรอ
ใช่
อ๋อ
ตอนนี้ไม่มีผู้สาวอยู่แล้วต้องเลือกเด็กต้องเลือกอันดาตัวเล็กๆนี่แหละ
โอ้เอาอันดาตัวเล็กๆเนาะ ยายอีทรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
อีทไม่รู้ใช่ไหม
แต่รู้ได้ไงล่ะ ยายต้องไปขายของหนูต้องไปเรียน
เอา ทำไมไม่บอกยายอีทล่ะ
ไม่อยากบอกกลัวยาย
ยายว่าเหรอ
ใช่แต่หนูบอกยายได้แล้ว
บอกไว้แล้วเหรอ
ใช่
มีปัญหาปรึกษาครูนะ
ไม่
ปรึกษาครูได้นะครูรับปรึกษาปัญหาหัวใจโอเคไหม
รักอะไรอ่ะ
เอาปัญหาเรื่องความรักไง
ไม่อยาก
ครูเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ
โอ๊ยแมงมุม
ไหนเฮ้ยมันอยู่ข้างนอก
น่ะ กูจะเอามันออกไปยังไงอ่ะ
เอาออกไม่ได้ต้องจอดรถก่อนสิ เอาจอดรถก่อนเอาจอดรถก่อนเอาได้
กัดมันออกมันต้องกัดมือก่อนแหละ
เอาเรื่องอะไรเราจะใช้มือเราก็ใช้ไม้กวาดไง
ไม้กวาดมันอยู่ไหนล่ะ
บ้านครู
แล้วต่อมาดิ
ไม่ถึงบ้านเลย ยืมไม้กวาดบ้านไปได้ไหม ยืมได้ไหม
แต่ที่บ้านหนูมียาวอันไม้กวาดที่กวาดอันนี้อันที่มันเป็นก้อนเมฆได้ด้วยนะ
โอ้ยมันจะยาวอะไรขนาดนั้น
เอาหนูจะต่อไปเรื่อยๆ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 
เหรอ
ใช่แล้วมันก็ยาว ก็ยาวมาก มันก็ยาวเหมือนต้นมะขามเทศเลย
ตกหลุมแล้ว
ตกลงทำไมนะไม่
เอามันเป็นถนนรถไฟใช่รถไฟอย่าไปทำตามกูสิ
ทำไม
มันจะตาย
มันจะตายได้ไงล่ะฮะมันเป็นใบไม้
เออมันจะพังก็ได้อะมันจะพังเนี่ยมันกรอบแล้วเนี่ย
เอาไปกินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ใครเขากิน
มันกรอบอ่ะมันไม่มีทางเลือก
แต่ว่าตากแดดเนาะตากแดดมากมันกรอบ
น่ากินจัง
ไม่ให้กิน
ให้กิน
ไม่ให้กินหรอก
ให้กิน
ไม่ได้
ให้กินตัวน้อยๆ
ไม่ตัวน้อยก็ไม่ให้กินตัวใหญ่ก็ไม่ให้กิน
ให้กินให้หมดเลย
ไม่ให้กินหรอกกูขี้เหนียว กูขี้แพง
ไม่ให้กิน กินแล้ว
กินไม่ ได้
กินแล้ว
ไม่กิน
กินแล้ว
ไม่กินหรอก
กินแล้วอ่ะ
กินอะไร
กินเมื่อกี้เอาน้ำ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 
อยู่
น้ำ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  เลือดจะจมูก
เหลือแต่กระดูกก็เอากระดูกไว้หน่อย เหลือแต่กระดูกก็เอากระดูกไว้สิ
น้ำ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 
พรุ่งนี้ใครไปกลับบ้านเองนะ
ทำไมอ่ะ
ครูลา1 วันครูไม่มา
หรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ครูลาไปเดินกลับบ้านอ่ะ
ไม่เดินแล้วให้ยายบอกว่าถ้ายายเก็บของเสร็จแล้วยายจะไปรับ
หรอใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเดินกลับก่อนเลยกว่ายายจะมามืดไปถึงบ้านแล้ว
ไม่ถึงไม่เดินกลัวรถชน
ไม่ชนหรอกเขาเห็นเด็กน้อยเดินเขาไม่กล้า
หนูตัวเตี้ยแต่เกินหนูจะเห็นเขาจะเห็นได้ไง
เห็นสิตัวเริ่มกลมๆป้อมๆอย่างเงี้ยเหมือนลูกฟุตบอลเลย เขาเห็นอยู่ เสียใจไหมพรุ่งนี้ครูไม่มานะ
เสียใจ
เสียใจไม่ได้ครูไม่ได้ไปส่งไฟนะ
ทำไมอ่ะ
เอาครูจะพาคุณตาไปหาหมอตาไม่สบาย ตาต้องไปหาหมอต้องไปรับยา หรือไปเจอกันวันเดียวเองว่าไม่ใช่ไม่เจอกัน3 วันนะพรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็หยุดอีก2 วันใช่ไหม
ใช่
นะครับก็เป็นรวมมันก็เป็น3 วันเจอกันวันจันทร์นะจ๊ะ โอเค โอเค
ไม่อยากให้คุณครูไปอ่ะ
เอาครูพาคุณตาไปหาหมอเนาะ
ส่งหนูวันนี้ส่งหนูแล้วคุณครูไปพาคุณตาไปหาหมอเลยไหม
ไม่ได้คุณหมอนัดพรุ่งนี้ตอนเช้า คุณหมอมาพรุ่งนี้
ถ้าปล่อยทิ้งไว้ล่ะ
ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้คุณตาก็จะเป็นหนักสิ
ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆล่ะ นานๆสุดล่ะ
นานๆก็ไม่ได้
แล้วจะเป็นอะไรถ้านานๆสุดอ่ะ
เขาก็จะรักษาไม่หาย
ตาย
ใช่
หมามันเห่าอะไรเนี่ยหมาโง่
หมามันเห่าคน
หมาโง่มันเห่าคน
เห่าแปลกๆนะใครเดินเถอะ ใครเดิน มันจะเจอกันโอเคโอเค มา
ไม่โอเค
โอเคไง
เสียใจ
ไม่เสียใจหรอกกูก็คิดถึงไทยไฟอยู่แต่กูก็เป็นลูกเนาะก็ต้องดูแลพ่อ
คุณมี่
อย่าทำอย่ามาสูดจิกบอกแล้วถ่ายนั่นบาปทำ
ลืม หนูต้องบอกว่าลืม
อย่าลืมบ่อยสิลูก
มันไม่หายอ่ะ มันไม่หายไปเลยอ่ะ
กูไปถามหมอก่อนนะว่ามียาแก้ลืมสำหรับเด็กไหมคะเอาไปให้ไทยไฟกินค่ะ
กินดูไหมล่ะ
กินได้หายจากโรคขี้ลืมไง
หนูไม่กิน
ถ้าหนูไม่กินหนูก็ต้องไม่เป็น ใช่ไหม
ลืมไม่ได้หรือไงฮะลืมข้าว
ไม่ได้
คุณครูดูมือหนูดิ
มือเป็นไรเอ้ามือทำไมพองอ่ะไปโดนอะไรมา
เอ้าเมื่อวานหนูจับหนูเห็นถ่านที่มันเป็นอันที่มันโดนไฟแล้วมันกระเด็นออกมาแล้วหนูก็จับมันแล้วมันก็ลวกมือหนู
เอาอย่างนี้รู้ไหม
รู้
อีเอายาทาหรือเปล่า
ไม่ได้เอายาทา
อ๋อ
เอาแปรงสีฟันทา
แล้วมันปวดไหมเนี่ย
มันปวดกว่าเดิม
ปวดกว่าเดิมสงสัยต้องพาไปหาหมอ
มันหายแล้ว
เอ้า จะหายเร็วแท้เมื่อกี้ยังบอกปวดอยู่เลย
มันหายแล้ว
งั้นไปหาหมอพร้อมกับคุณตาพรุ่งนี้ไหม
ไม่ หายแล้ว
หายก็หายหายจริงๆนะ
หายจริง
หายจริงนะจะได้ไม่ต้องไปหาหมอ
หนูดิบทุกวันไม่เห็นเจ็บเลย ถึงหรือยัง
ได้แล้วไงข้ามสะพานแล้วว้าว สแล
มันจะซาแลของไม่
อะไรล่ะ
จะสแลบไหม
สแลบ
สแลบทำไม
เอาขึ้นสะพานไงรถขึ้นสะพานรถลง
นั่นมันรถตุ๊กๆเว้ย
เอา ชอบใช่เหรอ
ชอบลูก
รถตุ๊ก
แต่หนูต้องร้องเด็กเว้ยมันเพลงของเด็ก
เอาคุณครูก็พาร้องไง คุณครูพาน้องร้องไง น้องไม่รู้จัก รถเลี้ยวซ้าย
ตอนที่หนูยังไม่ขึ้นห้องแม่มกหนูก็อยู่กับคุณครูแม่บุ๋ม
ได้แล้ว คุณครูแม่บุ๋ม คุณครูสอนไหมล่ะ
สอน
สอนว่า
สอนยากมาก
อะไรคือสอนยาก
ทุกอย่างมันสอนยากเลย
อย่างเช่น
คือ
อะไรที่ว่ายาก
ก็คือ
คือบอกมา มันยาก
ไม่ใช่ คือระบายสี
อ๋อ มันยากตรงไหนระบายสี ไม่ยากเลย แค่ระบายสีเอง ทำไม ไม่ชอบเหรอ
ชอบ
มือไม่แข็งแรงใช่ไหมล่ะ
แข็งแรง
ถ้ามือแข็งแรงก็ต้องระบายได้สิ
ถึงหรือยัง เล็ดลง
เล็ดลง นี่ไงถึงวัดแล้วนี่ ถึงวัด
เล็ดลง เล็ดลง นี่แหละบ้านเพื่อนไป
ชื่ออะไรครับ
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่ได้ถามเลย
เอ้า เป็นเพื่อนกัน
เรายังไม่ได้ถามเลย ก็บอกว่ายังไม่ได้ถาม ยังไม่ได้ถาม
ถามไป ถามไป ถึงแล้ว ถึงแล้ว บ้านใครก็ไม่รู้ ไฟก็ไม่มี โอ้ อยู่นั่นไง โอ้ย คุณหมามารับเหรอ
ถึงแล้วครับ
มีใครอยู่ไหมครับ ใครมาแล้วครับ
กด กดลง
กดดิ
กดไหม
กดได้ไหม
แรงไม่ถึง
เอา ออกแล้ว ไปครับ เจอกันวันจันทร์นะ
โอเค
สวัสดีครับ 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 ไป